อันนี้มะม่วง อ่าพันธุ์โชคอนันต์ครับ เป็นเป็นตลอดปีครับ นะครับ อันนี้พันธุ์พันธุ์เขียวใหญ่นะครับ นี่พันธุ์เขียวใหญ่ หรือหรือว่าพันธุ์กิมหงครับ ต้นไม้สวยครับ ลีลาวดีครับ ตอนนี้ผมมีอยู่มีอยู่ หกสีแล้วครับ วันนี้คุณนายตื่นสายครับ คุณนายย่อมตื่นสายนะครับ มีมีห้าสีครับ อันนี้กล้วยสีนะครับ กล้วยสีครับ มีลูกด้วยครับ กล้วยสี อันนี้ปลูกตะไคร้หอมนะครับ ตะไคร้หอมไล่ยุงครับ ยุงร้ายกว่าเสือครับ ดอกแคครับ ดอกแค ผมว่าจะมีคนแคครับ ดอกไม้ครับ วันพระไม่ต้องไปซื้อ ดอกไม้ครับ อันนี้ต้นใบหมี่ครับ ใช้สระผมครับ ใช้สระผม มะเฟืองครับ มีประโยชน์มาก ใช้ทำน้ำยาล้างจานได้ถูบ้านได้ครับ อ่า แล้วก็ทำโทนเนอร์ เช็ดหน้าหลังอาบน้ำ รั้วรั้วกินได้ครับ อันนี้ผักหวานบ้านนะครับ ใช้ผัดน้ำมันหอยนะครับ อร่อยครับ ผักหวานบ้าน ลูกหว้าครับ เป็นผลไม้ป่าครับ ออก ออกปีละหนึ่งครั้งครับ อันนี้เล็บแมว หรือว่าหนามเล็บเหยี่ยวนะครับ บเล็บแมวนะครับ ย่ำไปเลี้ยงควายนี่กินบเล็บแมวเลยแซ่บครับ เล็บเหยี่ยวครับ ทุกวันนี้ หายากมากครับ เป็นผลไม้ป่านะครับ ต้นนี้คือวาสนา พ่อยาลิงดำครับ ต้นใหญ่มาก สวยครับ วาสนาพญาลิงดำ อันนี้คือบทบทน้ำเพชรนะครับ ดอกจะหอมมากนะครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้พริกพริกเขียวครับ เก็บพริกเขียวครับ ทำกับข้าวครับ พริกเขียวครับ ไม่ต้องไปซื้อพริกครับ ปลูกเองครับ ตรงนี้ปลูกพริกปลูกมะเขือครับ มะนาวครับ มะนาวเยอะมากครับ จะมีแป้นพิจิตรนะครับ พันแป้นพิจิตร แล้วก็จะมีอ่า ไรเมล็ดครับ มีประมาณ ยี่สิบต้นครับ ต้นนี้แพงมะนาวราคาแพงครับ อันนี้ต้นชูรสครับ ต้นชูรส ใส่ต้มยำครับ อันนี้มันเบอรี่ครับ ง่วงๆครับ แล้วก็ ช่วงนี้คือระวังแอนแทรกนะครับ เชื้อแอนแทรกกำลังระบาดครับ พวกอาหารนะครับ ชบาโน ชบาโน หล่อนชอบแสงครับ ชอบแสเรื่องชาวบ้านครับ จับกล้องไม่ได้ ต้นไม้งามดีครับ หญ้าก็งามครับ <laughs> โจทย์คือหญ้างามครับ พื้นที่สองไร่ เดินยังไม่รอบยังไม่ถึงหลังบ้านเลยครับ อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพนะครับ ผมผมไม่ได้ เพิ่มเพื่อนในใน Facebook นะครับ ผมผมไม่รับเพื่อนไม่รับเพื่อนบน Facebook นะครับ ตอนนี้จะเหลือ อ่า Instagram TikTok มันเยอะครับ ผมไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบอ่า Messenger นะครับ นะครับ ไม่ได้ตอบ Messenger ผมอยากมีเวลาส่วนตัวครับ <coughs> นะครับผม มีอะไร ฝากทาง ไอ ดี ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ผม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด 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 เก้า ครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ นะครับ แล้วก็ผมจะมีช่อง ช่อง YouTube จะมีอยู่สองช่อง YouTube จะมีสามช่อง ตอนนี้กำลังรวบรวมมาเป็นช่องเดียวครับ เฟซ จะเหลือเฟซเดียว เพื่อนผมจะ delete ออกครับผม delete ออก ไม่อยากรับรู้เรื่องของใครครับ ปวดหัวครับ แล้วก็ไม่อยากรับรู้เรื่องของของให้ผมมารับรู้เรื่องของ เรื่องผมเช่นกันครับ อยากอยู่สงบครับ อยากอยู่สงบ นะครับ ไม่อยากวุ่นวายกับใคร นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ